ย้อนดูผลงานละครของพระเอกเวียร์ ศุกลวัฒน์พระเอกเบอร์หนึ่งจากทางช่องเจ็ดนะคะทุกคน คุณชื่นชอบผลงานชิ้นไหนของพระเอกคนนี้ก็อย่าลืมพิมพ์มาบอกกันด้วยนะ
พลิกดินสู่ดาว สายน้ำสามชีวิต ภารกิจพิชิตดอกฟ้า เพลงรักริมฝั่งโขง ดั่งดวงหฤทัย เธอคือชีวิต คุณหนูเทวดา เย้ยฟ้าท้าดิน ภูตแม่น้ำโขง วงเวียนหัวใจ พ่อหนูเป็นซุปเปอร์สตาร์ พระจันทร์ลายพยัคฆ์ ด้วยแรงอธิษฐาน เงากามเทพ มนต์รักแม่น้ำมูล นางสาวจำแลงรัก นางฟ้ากับมาเฟีย ขุนเดช ปิ่นอนงค์ ร้อยเล่ห์เสน่ห์ลวง นักสู้มหากาฬ ล่ารักสุดขอบฟ้า พาว เพื่อนแพง มรสุมสวาท เพชรตัดเพชร คู่ซ่ารสแซบ เหนี่ยวหัวใจสุดไกลปืน สัมปทานหัวใจ พัชรมนตา ผู้บ่าวอินดี้ยาหยีอินเตอร์ ยอดรักนักรบ ม่านบังใจ กงน้ำผึ้ง